รายการนี้มีแต่คนอยากไปดู แต่กลับไม่มีใครเลยที่เคยได้ออกมา The Banana Splits ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่รายการ The Banana Splits มันเป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รายการจะประกอบด้วยหุ่นยนต์สัตว์สี่ตัว ฟีเกิล เจ้าหมาบีเกิล บิงโก ลิงอูรังอูตัง ดูเปอร์ สิงเจ้าป่า และสนอกี้ ช้างตัวใหญ่ใจดี เรื่องตัดมาที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เด็กน้อยคนนี้มีชื่อว่าฮาร์ลี่ ฮาร์ลี่เป็นแฟนตัวยงของรายการ The Banana Splits เขาแต่งตัวเป็นเจ้าช้างสนอกี้ และเข้าไปในห้องนั่งเล่น แม่ของเขาที่กำลังหลับอยู่ ถึงกับสะดุ้งไปเลยเมื่อตื่นมาเห็น แม่ดูฮาร์ลี่ที่ไม่ยอมนอน แถมยังเอาแต่เล่น เขาตื่นเต้นมาก เพราะมันใกล้จะถึงวันเกิดของเขาแล้ว แม่เข้าใจ แต่ก็บอกให้เขานอนไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะไม่มีแรงเอา หลังส่งฮาร์ลี่เข้านอนเสร็จ แม่ก็ไปหาลูกชายคนโตที่ชื่อว่าออสติน เธอพบว่าเขากลับบ้านดึก แม่กังวลว่าเขาจะโตไปเป็นเด็กที่ไม่ดี ออสตินบอกว่าเขาอายุ สิบเก้า แล้ว แม่ไม่จำเป็นต้องมาเคร่งครัดอะไรกับเขาขนาดนี้ก็ได้ ออสตินขอร้องให้แม่ไม่บอกเรื่องที่เขากลับบ้านดึกกับพ่อเลี้ยง แม่ตอบตกลง แต่ต่อจากนี้เขาจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นเป็นข้อแลกเปลี่ยน เช้าวันต่อมา ขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการเตรียมงานวันเกิดให้ฮาร์ลี่ ออสตินก็แอบเข้าไปในห้องของพ่อเลี้ยงเพื่อขโมยเงิน แต่โชคไม่ดีที่เขาถูกจับได้ เขาแค่จะเอาเงินไปซื้อของขวัญให้น้อง พ่อเลี้ยงปล่อยเข้าไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไร ต่อมาทางครอบครัวได้มารวมตัวกัน เพื่อฉลองวันเกิดให้กับฮาร์ลี่ เขาได้ของขวัญจากพี่ชายเป็นไม้กายสิทธิ์ยืดหดได้ แต่นั่นกลับเทียบไม่ได้เลยกับตั๋วเข้าชมรายการ The Banana Splits แบบสดๆจากพ่อแม่ ในที่สุดเขาก็ได้ดูรายการที่เขาชอบมาตลอดแบบไกลๆ ในไม่ช้าทางครอบครัวก็ออกเดินทางไปยังสตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำรายการ ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้รับโซอี้เพื่อนสนิทของฮาร์ลี่มาด้วย ครอบครัวได้มาถึงสตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำรายการในที่สุด พวกเขาได้พบกับเพจซึ่งเป็นผู้ดูแลรายการ มีผู้คนจำนวนมากที่มาเข้าคิวเพื่อรอดูรายการแบบสดๆ เพจแจ้งกับผู้ชมทุกคนว่าห้ามนำมือถือเข้าไปในสตูดิโอเด็ดขาด แต่คู่รักคู่หนึ่งที่ชื่อว่าแทดกับป๊อปปี้ก็ยังดื้อแอบเอาโทรศัพท์เข้าไปอยู่ดี หลังจากนั้นไม่นาน หุ่นยนต์ทั้งสี่ตัวก็ขับรถมาที่สตูดิโอ ฮาร์ลี่ตื่นเต้นมากจนวิ่งไปหาพวกเขา และเกือบถูกรถชน โชคดีที่สนอกี้ช้างใหญ่ใจดีหยุดรถได้ทัน ในที่สุด รายการ The Banana Split ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น ผู้จัดรายการที่ชื่อว่าแอนดี้ตรงเข้าไปหาโปรดิวเซอร์และสั่งให้เธอยกเลิกการถ่ายทำซะ กลายเป็นว่าเรตติ้งของรายการนี้ตกลงไปมาก นี่จึงจะเป็นเทปสุดท้ายของพวกเขา ซึ่งแอนดี้คิดว่าถ่ายไปก็ไม่มีความหมาย เพราะยังไงก็ไม่มีคนดูอยู่ดี ทันใดนั้นเอง หุ่นทั้งสี่ตัวก็เริ่มรันโปรแกรมแปลกๆบางอย่าง ต่อมาเพจได้ขึ้นไปบนเวทีและประกาศให้ผู้ชมตรวจดู ว่าตั๋วของพวกเขามีดาวอยู่ที่ด้านหลังหรือไม่ คนที่มีสัญลักษณ์ดาวอยู่ด้านหลัง จะกลายเป็นผู้โชคดี พวกเขาจะได้รับสิทธิ์เข้าพบหุ่นทั้งสี่อย่างใกล้ชิดหลังจบรายการ แทดและป๊อปปี้เป็นหนึ่งในคนที่มีสัญลักษณ์ดาวที่ด้านหลังตั๋ว ฮาร์ลีเสียใจมากที่ครอบครัวของเขาไม่มีใครมีสัญลักษณ์ดาวที่ตั๋วเลยสักคนเดียว ในไม่ช้าการแสดงก็เริ่มต้นขึ้น เหล่าตัวละครทั้งสี่ได้ขึ้นมาบนเวที และเริ่มการแสดง ถึงคิวของสตีฟที่เป็นนักแสดงร่วมแล้ว เขายังไม่มาสักที เพจจึงไปตรวจสอบเพราะกลัวว่าจะมีอะไรผิดปกติ เขาอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอพบว่าสตีฟกำลังนั่งกินเหล้า เขาเบื่อกับรายการบ้าๆนี่จนไม่อยากจะแสดงแล้ว ระหว่างที่รายการกำลังดำเนินอยู่ ออสตินก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เขาแอบมาพบเพจที่หลังเวที ออสตินอธิบายว่าน้องชายของเขาเป็นแฟนตัวยงของรายการ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา มันคงเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริง ถ้าเขามีโอกาสได้พบกับเหล่าตัวละครที่เขาชอบ พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เพจก็สัญญาว่าเธอจะช่วย กลับมาที่สตีฟ แควไปได้ยินเรื่องที่แอนดี้กำลังจะสั่งยกเลิกรายการ ปรากฏว่าเรตติ้งรายการไม่ได้ตก เขายกเลิกมันเพียงเพราะต้องการทำรายการอื่นก็แค่นั้น ทันทีที่แอนดี้วางสาย บิงโก เจ้าลิงอูรังอูตังก็โผล่มา และลักพาตัวเขาไป สตีฟขึ้นมาบนเวที เขาด่าหุ่นที่แสดงอยู่ว่าพวกมันมันเฮงซวย ในที่สุดเขาก็จะได้หลุดพ้นจากรายการเด็กบ้าๆนี่แล้ว การแสดงดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงตอนจบ เทปสุดท้ายของรายการสิ้นสุดลง ผู้ชมค่อยๆออกไป เหลือไว้แค่เพียงผู้โชคดีที่มีสัญลักษณ์ดาวบนตั๋ว แต่ตอนนั้นเอง เพจก็เข้ามาบอกกับครอบครัวของฮาร์ลีว่าพวกเขาได้รับสิทธิพิเศษด้วยเช่นกัน เนื่องในวันเกิด อีกด้านหนึ่ง หลังจบการถ่ายทำ สตีฟก็เอาแต่ด่าใส่หุ่นยนต์ทั้งสี่ตัวแบบไม่หยุด เขาบอกว่ารายการปัญญาอ่อนแบบนี้ถูกยกเลิกไปก็ดีแล้ว สตีฟถ่มน้ำลายใส่พวกหุ่นยนต์ และตอนนั้นเอง จู่ๆ เจ้าดูเปอร์สิงเจ้าป่าก็หยิบลูกอมขนาดใหญ่ออกมา มันแทงลูกอมนั้นใส่ปากสตีฟอย่างรุนแรงจนทะลุ เขาตายลงอย่างน่าสยดสยอง แล้วผู้ชมที่โชคดีถูกพาไปหลังเวที เพื่อเข้าไปพบเหล่าตัวละครอย่างใกล้ชิด แม่บอกให้ออสตินช่วยดูแลเด็กๆ ขณะที่เธอไปตามตัวพ่อเลี้ยง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งได้เข้าไปคุยกับเพจ เขาบอกว่าลูกสาวของเขามีความสามารถและเหมาะสมกับรายการนี้มาก เขาขอให้เพจพาลูกสาวของเขาไปพบกับโปรดิวเซอร์ของรายการ เพจพยายามปฏิเสธเขา แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ และแอบพาลูกสาวไปหาโปรดิวเซอร์อยู่ดี เขาขอร้องให้เธอดูการแสดงของลูกสาว โปรดิวเซอร์ปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมา โดยบอกว่ารายการได้ถูกยกเลิกไปแล้ว มันทำให้ชายคนนั้นหัวเสียมาก แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ และบอกว่าเขาจะไปคุยกับผู้จัดรายการด้วยตัวเอง ที่ด้านนอกของสตูดิโอ แม่ได้มาพบกับพ่อเลี้ยง แต่เธอก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าเขากำลังนอกใจ เธอโกรธและเสียใจมาก แต่ดูเหมือนพ่อเลี้ยงจะไม่ได้สนใจเธอเลยสักนิด เขาอ้างว่าเธอเอาแต่ใช้เวลาอยู่กับลูกชาย จนไม่มีเวลาให้เขา ออสตินพยายามจะปกป้องแม่ แต่พ่อเลี้ยงกลับเพิกเฉยต่อเขาและเดินจากไป ตัดมาที่คู่รัก แทดและป๊อปปี้ ทั้งสองเดินทางต่อจนมาถึงโซนถ่ายทำ แทดเริ่มไลฟ์สดจากที่นั่น และคุกเข่าขอป๊อปปี้แต่งงาน เธอตอบตกลง น่าเศร้า ที่ช่วงเวลาแห่งความสุขของพวกเขาอยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อจู่ๆ ฟีเกิลเจ้าหมาบีเกิลก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังและเข้าโจมตีแทด มันฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยมด้วยการผ่าครึ่ง ป๊อปปี้ถึงกับช็อกไปเลยกับสิ่งที่เห็น เธอกรีดร้องด้วยความกลัวแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ป๊อปปี้กำลังจะถูกมันฆ่าเป็นรายถัดไป แต่จู่ๆ เจ้าฟีเกิลก็ได้ยินเสียงของคนเดินเข้ามา มันรีบเดินไปดู มันมาพบเข้ากับฮาร์ลี่และโซอี เด็กน้อยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ขอให้เจ้าฟีเกิลพาเขาไปหาสนอกี้ช้างใหญ่ใจดี เจ้าฟีเกิลพยักหน้าและจูงมือทั้งสองไป ในขณะเดียวกัน พ่อสุดตื้อก็พาลูกสาวมาถึงที่ทำงานของแอนดี้ซึ่งเป็นผู้จัดรายการ เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น พวกเขาได้พบเข้ากับเจ้าดูเปอร์สิงเจ้าป่าแทน มันจุดไฟเผาใบหน้าของพ่อในทันที ลูกสาวถึงกับกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและพยายามวิ่งหนี แต่สุดท้าย เธอก็ถูกเจ้าบิงโกลิงอูรังอูตังลักพาตัวไป ที่ด้านนอก ระหว่างพ่อเลี้ยงกำลังลังเลกับชีวิต จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เขาเห็นเจ้าช้างสนอกี้อยู่ในรถ มันขับตรงมาที่เขาด้วยความเร็วสูง พ่อเลี้ยงตกใจมากเลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เจ้าสนอกี้ตามเข้าไปแบบติดๆ กลับมาที่แม่และออสติน ทั้งสองไปตามหาฮาร์ลี่กับโซอี้ที่จู่ๆก็หายตัวไป เธอเริ่มดุออสตินที่ไม่ยอมดูแลน้องๆ แต่แล้วบทสนทนาของทั้งสองก็ถูกขัดจังหวะโดยพ่อสุดดื้อที่ใบหน้าถูกไหม้จนเกรียม เขาบอกว่าไอ้หุ่นพวกนั้นมันบ้าไปแล้ว ทันทีที่โปรดิวเซอร์รู้เรื่อง เธอก็บอกให้เพจโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ในทันที แต่กลายเป็นว่าโทรศัพท์ทั้งหมดได้ถูกทำลายไปแล้ว แม้โทรศัพท์แบบสายก็ยังถูกตัดการเชื่อมต่อ ด้วยเหตุนี้ แม่และออสตินจึงเริ่มค้นหาเด็กๆต่อด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองถูกเจ้าลิงอูรังอูตังบิงโกโจมตีเข้า พวกเขาเข้าต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แม่ผู้กล้าหาญผลักเจ้าบิงโกตกลงมาจากที่สูงได้ แม่กับออสตินมาเจอเข้ากับป๊อปปี้ที่นั่งร้องไห้อยู่ เธอถามป๊อปปี้ว่าเห็นลูกชายของเธอบ้างไหม ป๊อปปี้ตอบอย่างสิ้นหวังว่าฟิกเกิลคงจับตัวพวกเด็กๆไป เธอไม่รู้ว่าพวกเขาถูกจับตัวไปไว้ที่ไหน ทางด้านของฮาร์ลี่และเด็กๆคนอื่นๆ พวกเขาถูกจับขังไว้ในห้องเก็บของ ชายแก่คนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น เขาคือผู้สร้างหุ่นยนต์ทั้งสี่ตัว เขามาช่วยปล่อยพวกเด็กๆออกมาจากที่นั่น แต่พวกเด็กเวรดันมาหลอกให้เขาเข้าไปในห้องและขังเขาไว้แทนซะงั้น กลับมาที่พวกหุ่น พวกมันได้จับโปรดิวเซอร์และพ่อจอมดื้อไปเล่นเกมบนเวที พวกมันแทงพ่อจอมดื้อด้วยกุญแจ จากนั้นก็จัดการโปรดิวเซอร์ด้วยค้อนไปอีกคน พวกเด็กๆหนีมาจนได้เจอกับเจ้าช้างสนอกี้ แม้สถานการณ์จะเลวร้าย แต่ฮาร์ลีย์ก็ค่อยๆเข้าไปหาตัวละครที่เขาชอบ เขาบอกเพื่อนๆว่าเจ้าช้างสนอกี้เป็นคนดี เมื่อได้ยินแบบนี้นั้น เจ้าช้างสนอกี้ก็เกิดใจอ่อน และตกลงที่จะช่วยพวกเขา ในขณะที่พวกผู้ใหญ่กำลังตามหาเด็กๆ พวกเขาก็ได้มาถึงห้องเก็บของและได้เจอเข้ากับชายแก่ เพจถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ชายแก่บอกว่าพวกหุ่นถูกตั้งโปรแกรมให้รู้จักแต่การแสดง และพอพวกมันรู้ว่ารายการจะถูกยกเลิก พวกมันเลยบ้าคลั่งแล้วกลายมาเป็นแบบนี้ ชายแก่บอกว่า แม้แต่เขาก็หยุดพวกมันไม่ได้แล้ว ตอนนั้นเอง เสียงดนตรีก็ดังมาจากอีกห้องหนึ่ง พวกเขาหยิบอาวุธและมุ่งหน้าไปที่ห้องนั้น ป๊อปปี้หยิบหน้ากากอันหนึงขึ้นมาใส่ ปรากฏว่ามันคือหน้ากากของหุ่นตัวที่ห้าที่ยังออกแบบไม่เสร็จ และพอเธอใส่มันเข้าไป ร่างของป๊อปปี้ก็ถูกมันควบคุมอย่างสมบูรณ์ ชายแก่ขอร้องให้ป๊อปปี้ปล่อยเขาออกจากห้องขัง แต่เธอกลับมอบความตายที่น่าสยดสยองให้เขาแทน พวกผู้ใหญ่ตามเสียงนั้นไปจนมาถึงห้องห้องหนึ่ง ทุกคนตกใจมาก เมื่อรู้ว่าเจ้าฟีเกิลและดูเปอร์กำลังโชว์การแสดงสุดสยองให้พวกเด็กๆได้ดู ตอนนั้นเอง เจ้าช้างสนอกี้ก็ยื่นกุญแจมาให้ฮาร์ลีหลังหุ่นตัวอื่นๆออกไป ฮาร์ลีก็ใช้กุญแจปลดโซ่และปล่อยเด็กๆทุกคน แม่บอกให้ออสตินกับเพจพาเด็กๆไปยังที่ปลอดภัย เธอเริ่มต่อสู้กับเจ้าฟีเกิลและเจ้าดูเปอร์ มีช่วงหนึ่งที่เธอเกือบจะถูกพวกมันฆ่าตาย แต่ลูกๆของเธอก็มาช่วยได้ทันเวลา พวกเขาเข้าต่อสู้กับเจ้าฟีเกิลจนฆ่ามันได้ ทั้งสามรีบวิ่งหนีไปที่ประตูทางออก แต่เจ้าบิงโกก็โผล่มาดักหน้าพวกเขาเอาไว้ ทุกคนต่างตกอยู่ในความสิ้นหวัง แต่ตอนนั้นเอง เจ้าช้างสนอกี้ก็โผล่มาและเข้าต่อสู้กับบิงโก สนอกี้จัดการเจ้าบิงโกได้สำเร็จ แต่ตัวมันเองก็เสียหายหนักมากจนพังไปเช่นกัน ในที่สุด เรื่องทุกอย่างก็จบลง ทุกคนออกมาจากสตูดิโอได้ในที่สุด ตำรวจมาถึงในตอนจบอย่างเช่นเคย ทุกคนต่างเหนื่อยและหวาดกลัวจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ออสตินกลับใช้โอกาสนั้นจีบเพจ ทั้งสองคนจูบกัน หลังจากนั้นไม่นาน พ่อเลี้ยงที่ได้รับบาดเจ็บก็เข้ามาหาแม่ เขาบอกว่าในที่สุดเขาก็คิดได้แล้ว ว่าเขาควรเลิกเธอ แต่นั้นกลับสายไปซะแล้ว แม่ชกหน้าพ่อเลี้ยงเข้าไปอย่างจัง ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง แต่ป๊อปปี้กลับขับรถออกไป พร้อมกับซากของหุ่น พวกมันยังไม่ตาย ต่อจากนี้ไปจะเป็นการล้างแค้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ